ฟังเค้าเอามาพูด เพราะการฟังจะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น
สวัสดีค่ะ พบกับฟังเค้าเอามาพูดและไผ่แก้วค่ะ เพราะการฟังจะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นค่ะ วันนี้เจอกันใน อี พี ที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นช่วงของวันปีใหม่ค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นปีกันแบบประเภทที่ตั้งใจตั้งใจมาเจอกันนะคะ วันนี้ อี พี ที่ สามสิบเอ็ด แล้วค่ะ เราให้ชื่อว่าทำ New Year's Resolutions ให้สำเร็จสักทีเถอะ <laughs> ชื่อตอนอาจจะเกี่ยวเนื่องกับตัวเองนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาทำแล้ว ช่วงปีใหม่เนี่ยใครๆก็พูดถึง New Year's Resolution กันนะคะ ในช่วงส่งท้ายปีเก่าเข้าสู่ปีใหม่ เปิดโซเชียลมาค่ะ ทุกคนคะ ไม่เห็นมีแต่คนลงเรื่องของปีที่ผ่านมานี่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปลกนะ เอ่อ ถ้าปีก่อนก่อนโควิดเนี่ย หลายๆคนก็จะชอบลงเรื่องของ New Year's Resolution กันนะคะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรไม่แน่ใจ แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่ามีแต่คนบอกว่าดีใจจังเลยที่ผ่านพ้นมันมาได้อีกหนึ่งปีประมาณนั้นนะ ก็เลยทำให้ไหมมีความรู้สึกว่า เออ สภาพจิตใจของแต่ละคนเนี่ย คงจะอยู่ในสภาพที่คล้ายๆกันหมดละ <laughs> ในช่วงนี้นะคะ ก็เอาเป็นว่ายังไงก็ส่งกำลังใจให้กันและกันนะ ให้ตัวเองด้วย แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้สำหรับคนที่ฟังทุกๆคนด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าในปีใหม่ปีนี้เปิดโซเชียลมาก็มีแต่คนลงเรื่องของปีที่ผ่านมาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ แล้วก็เอ่อหลายๆคนก็มีสิ่งที่ตัวเองตั้งใจ แต่อาจจะไม่อยากประกาศออกมาใน ในปีที่มันแสนวุ่นวายแบบนี้ เพราะว่าโอ้โห มันไม่รู้ว่าอนาคตเป็นยังไง มันทำให้เรารู้สึกเลยว่า เออ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างที่เราตั้งเป้าหมายหรือเปล่า ใช่ไหม พูดถึง New Year's Resolutions เนี่ยนะคะ ตั้งทุกปี ทำไม่ได้สักปี <laughs> อันนี้พูดถึงตัวเองนะ ทำไม่ค่อยได้ละค่ะ เพราะว่าน่าจะไม่เอาจริงเอาจังกับมันหรือเปล่า เอ๊ะ รู้ว่าเป็นเพราะว่าอะไร ปีนี้ก็เลยตั้งใจตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะว่าลองกันใหม่ แล้วก็ตั้งใจให้มากขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นหลายๆคนที่ อ่า ตั้งเป็นปณิธานปีใหม่ เรียกภาษาไทยว่าปณิธานปีใหม่แล้วกันนะคะ ตั้งปณิธานปีใหม่เอาไว้เนี่ย ก็อยากจะทำให้สำเร็จกันทุกคน หมายคิดว่าเป็นแบบนั้น ดังนั้นในวันนี้ฟังเค้าเอามาพูดก็เลยจะเอาเรื่องของการทำ New Year's Resolutions เนี่ยให้สำเร็จมาฝากทุกคนกันค่ะ ไหมก็ รู้จัก New Year's Resolution เนี่ยมาสักพักใหญ่ๆมากแล้วนะคะ ตอนนั้นเนี่ยจำได้เลยว่าเป็นช่วงที่ไม่ว่าอะไรต่อมีอะไรนี่ก็ดีทั้งนั้น เศรษฐกิจก็อยู่ในสภาวะที่ยังดีอยู่ การค้าการขายเรื่องของผู้คนเดินทางเลยโอ้สารพัดสารเพที่มันจะดี แล้วก็รู้สึกว่ามีอนาคตใครๆก็พูดถึง New Year's Resolutions ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนฝรั่งนี้ โอ้โห พูดถึงกันเยอะซะเหลือเกิน เพราะมาในปีนี้อย่างที่บอกคุณผู้ฟังไปว่า เออ ไปไปมามามันดูเหมือนหลายหลายคนเนี่ยจะแอบไม่ตั้ง New Year's Resolution แล้วนะ ไม่ตั้งปณิธานปีใหม่แล้วนะ คือเอาให้รอดไปวันวันหนึ่งก็ ก็บุญแล้วอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะคะ ดังนั้นใหม่ก็เลยอยากจะชวนทุกคนเนี่ยมาตั้ง ปณิธานปีใหม่กัน แล้วไม่ใช่แค่ตั้งเฉยๆนะ จะมาชวนทุกคนเนี่ยทำเจ้าปณิธานปีใหม่หรือว่า New Year's Resolutions เนี่ยให้สำเร็จกันสักที เพราะว่าปีที่ผ่านมานี่มันไม่สำเร็จใช่ไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำพอดแคสต์ของใหม่นี่ไม่สำเร็จเลย เพราะฉะนั้นปีนี้จะตั้ง New Year's Resolution ใหม่ แล้วก็จะพยายามทำให้สำเร็จนะคะ เอาล่ะ ไม่นำข้อมูลจาก Brand Insight มาค่ะ แล้วก็เขาก็เอาข้อมูลมาจาก Harvard Medical School กันด้วยนะคะเป็นข้อมูลดีๆที่หมายกะว่านะ เฮ้ย มันต้องเป็นวิธีที่ทำให้หมายทำ New Year's Resolution Resolution ได้แน่นอนเลย คราวนี้สำเร็จแน่ๆ โอ้ยคิดฝันเอาเป็นแบบนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะมีวิธีที่จะแนะนำให้เราเนี่ยทำเจ้าปณิธานปีใหม่หรือว่า New Year's Resolution ให้ได้สำเร็จตลอดรอดฝั่งได้ยังไงบ้าง เดี๋ยวเรากลับมาฟังกันค่ะ
ฟังเค้าเอามาพูด เพราะการฟังจะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น
ทุกคนคะเรากลับมาพูดถึงเรื่องของวิธีที่จะแนะนำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำปณิธานปีใหม่หรือว่า New Year's Resolution ให้ได้สำเร็จตลอดรอดฝั่งกันดีกว่า ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Brand Insight กันด้วยนะคะ เป็นเว็บไซต์ที่หมายนำข้อมูลมาแล้วก็เขาก็ดึงข้อมูลมาอีกทีนึงจาก Harvard Medical School ค่ะ ช่วยให้สำเร็จแน่นอนละคราวนี้เอาละ จะบอกทุกคนว่าการตั้งเป้าหมายเนี่ย คือในช่วงที่ปีใหม่แบบนี้หลายคนอยากจะตั้งเป้าหมายให้มันแบบดีๆ แต่ก่อนอื่นจะต้องบอกก่อนนะคะว่าวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้ทุกอย่างมันทำได้สำเร็จ นั่นก็คือแค่ตั้งเป้าหมายอย่างเดียวไม่พอค่ะ จะต้องเปลี่ยนเป้าหมายอันนั้นให้เป็นนิสัยที่เราทำเป็นประจำด้วย แล้วรับรองว่าจะสำเร็จแน่นอน โอ้โห ยิ่งพูดแบบนี้เนี่ย มันก็จะยิ่งยากขึ้นไปอีกสักหน่อยหนึ่งใช่ไหม ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยดีกว่า เอาแบบง่ายๆ เอาแบบที่เป็นรูปธรรม แล้วก็เราทำตามกันได้นะคะว่าเราจะมีวิธีอย่างไรกันบ้าง นำมาฝากกัน เจ็ด ข้อค่ะ อย่างที่ Harvard Medical School เขาบอกเอาไว้ว่าจะทำ New Year's Resolutions ให้สำเร็จเนี่ยนะ มี เจ็ด ข้อด้วยกัน เริ่มต้นข้อที่หนึ่งค่ะ ฝันให้ไกลตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ไว้ก่อน เขาบอกแบบนั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่เราฝันให้ไกลแล้วก็ตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ไว้ก่อนเนี่ย มันจะมีแรงผลักดัน แล้วมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องพยายามก้าวไปให้ได้นะ เออ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้คิดก่อนเลย ทุกคนลองคิดก่อนเลยว่ามีเป้าหมายอะไรอยู่บ้าง อาจจะเป็นเป้าหมายที่ฝันเพ้อละเมอพกก็ได้นะไม่ว่ากันนะ แต่ตั้งให้ใหญ่ๆไว้ก่อน ไม่เอาเล็กๆแบบ ฉันจะออกกำลังกายให้ได้ห้า ห้าวันต่อเดือน <laughs> อะไรไม่เอาอย่างนั้นนะ เออ เอาให้ใหญ่ๆไว้ เช่นลดกับลดน้ำหนักให้ได้ สิบ กิโล โอ้โห เยอะเลย ต่อเดือนเลยประมาณอย่างเนี้ยนะ สมมุติ สมมุตินะ อ่ะ อันนั้นคือข้อแรกนะคะ ข้อที่สองค่ะ คุณต้องแบ่งเป้าหมายอันใหญ่ๆเนี่ยให้เป็นภารกิจเล็กๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีเป้าหมายที่มันใหญ่เนี่ยมันทำสำเร็จได้ในครั้งเดียวนี่ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องแบ่งมันให้เป็นภารกิจเล็กๆๆๆลงมา แล้ววิธีการในการแบ่งเนี่ยนะคะ ก็ทำ checklist เอาไว้ด้วยว่า อ๋อ การที่เราจะไปถึงเป้าหมายเนี่ย เราต้องมีภารกิจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อะ อะไรที่ทำไปได้แล้วก็จะได้ติ๊กเอาไว้ได้นะคะ เพื่อที่จะดูว่า เอ้ย เราสำเร็จไปถึงไหนละ เขาแนะนำในนี้เขาบอกว่าให้คิดเหมือนกับเวลาคุณไปตามร้านอาหารนะ สะสมแต้มอะ สะสมครบ สิบ แต้มใช่ไหม แก้วที่ สิบเอ็ด ดื่มฟรี อะไรประมาณอย่างเนี้ย เราก็จะรู้สึกแบบ สอง แล้วนะ สาม แล้วนะ ชานมไข่มุก สี่ แล้วนะ อะไรประมาณอย่างเนี้ย เก้า แล้ว ประมาณนั้น รีบเบิ้ลเลย สิบ <laughs> เราก็จะได้ก้าวสู่เป้าหมายได้อย่างแท้จริงนั่นเองนะคะ ผ่านไปละ สอง ข้อ ข้อที่สามค่ะ ให้คุณตอบตัวเองให้ได้ว่าทำไมคุณจะต้องตั้งเป้าหมายแบบนั้น หรือทำไมคุณจะต้องสร้างความเปลี่ยนแปลงอันนั้น หลายคนตอบตัวเองไม่ได้ ฉันจะออกกำลังกายให้ได้ ทำไมอ่ะ อ๋อ บังเอิญว่าฉันอยากให้คนที่ฉันชอบอะหันมามองฉัน อะ สมมุติไปก็เป็นแบบนั้นก็ได้ อ๋อ บังเอิญฉันได้ยินคนที่ฉันชอบเขาบอกว่าเกลียดคนอ้วนอะ ฉันอ้วนพอดี ฉันก็เลยอยากจะให้เขารักฉัน อะไรประมาณเนี้ย อะไรก็ได้ ที่คุณตอบตัวเองได้ว่าทำไมคุณต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงอันนั้นให้เกิดขึ้น อันเนี้ยจะช่วยได้เลยว่าเราก็จะรู้ตัวเองอยู่เสมอว่าเราจะทำไอ้เจ้า New Year's Resolution นั้นไปเพื่ออะไรนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ เมื่อคุณตอบตัวเองได้แล้วว่าทำไมต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงนั้นให้เกิดขึ้นเนี่ย ให้คุณสร้างคำมั่นสัญญาว่าจะทำให้ได้ ข้อนี้ไหมเพิ่งเอามาทำเมื่อตอนปลายปีที่แล้วนะคะ นั่นก็คือการประกาศออกไปค่ะ ประกาศออกไปดังๆเลย จะประกาศใน Facebook ก็ได้ บอกคนในครอบครัวก็ได้ บอกกลุ่มเพื่อนก็ได้ อะไรก็ได้ ประกาศออกไปว่าฉันจะทำแบบนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณประกาศออกไปแล้วอะ มนุษย์มันกลัวเสียหน้า ไม่อยากมันก็ต้องทำอ่ะ ถูกไหม ดังนั้นนะคะ สร้างคำมั่นสัญญาว่าจะทำให้ได้โดยการประกาศออกไป อันนี้เป็นข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ เมื่อคุณทำเนี่ย อย่างที่บอกเนาะ ว่าฝันที่มันไกลบางทีมันกระโดดก้าวเดียวมันไม่ถึงไง มันต้องซอยย่อยๆเป็นก้าวเล็กๆๆๆๆให้คุณเนี่ยรู้จักให้รางวัลตัวเองในทุกภารกิจเล็กๆน้อยๆที่คุณทำสำเร็จบ้าง บางทีมันก็เป็นสิ่งเติมเต็มนะ เออ ไม่ใช่แบบ เฮ้ย ฉันรอให้เป้าหมายใหญ่ของฉันสำเร็จก่อนแล้วฉันจะให้รางวัลทีเดียว ตาย เฉาตายพอดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้รางวัลตัวเองในทุกๆภารกิจเล็กๆที่เราวางเอาไว้ แล้วก็เราได้ทำสำเร็จนั่นเองนะคะ ผ่านไปแล้วห้าข้อกระหืดกระหอบเลยทีเดียวจะรีบมาก ปีนี้กะว่าจะเป็นพอดแคสต์ที่สั้นๆกระชับได้ใจความ ข้อที่หกกันดีกว่านะคะ นั่นก็คือให้คุณเรียนรู้จากอดีตที่ผิดพลาด ข้อนี้เนี่ยไม่ต้องบอกเลย ง่ายมาก ก็อดีตมันผิดพลาดมายังไง เราก็ไม่ทำซ้ำกับในอดีต เราก็ไม่ผิดละ ถูกไหม ไม่ผิดมันก็ไม่พลาด ไม่พลาดมันก็มีโอกาสจะสำเร็จได้นะคะ และเราก็มาถึงข้อที่เจ็ด หลายคนคิดว่า สิ่งที่เราตั้งเป้ามันต้องสำเร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อที่เจ็ดบอกเราว่าทุกความสำเร็จไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณบอกว่าคุณจะออกกำลังกายทุกวัน หรือคุณจะออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็บอกว่าเฮ้ยแต่แบบวันนี้มันเหนื่อยมากเลยอ่ะ มันจะไปวิ่งไม่ได้แล้วอ่ะ ให้คุณคิดว่าเราอาจจะเดินแทนวิ่งได้ เพราะนั่นก็คือการออกกำลังกายเหมือนกัน เราอาจจะกระโดดตบในห้องก็ได้ เพราะว่าฝนมันตกถูกไหม ก็ยังดีกว่าไม่ได้ออกกำลังกายเลย ให้คุณคิดแบบนี้ค่ะ เพราะไม่ว่าจะเดิน ไม่ว่าจะวิ่ง ไม่ว่าจะกระโดดตบ นั่นก็คือการออกกำลังกายเช่นเดียวกัน ดีกว่าคุณไม่ได้ทำอะไรเลยนั่นเองนะคะ แต่ว่าไอ้ข้อนี้ก็ต้องระมัดระวังนะ ไม่ใช่แบบจะมีข้ออ้างให้ตัวเองตลอดเวลาเลย ยกตัวอย่างเช่น ฉันจะลดน้ำหนัก แล้วก็รู้สึกว่า เออนะ อย่างน้อยอ่ะ กินจานเดียวมันก็ดีกว่ากินสามจาน <laughs> อย่างงี้ เฮ้ย ถ้าเป็นแบบนั้นมันไม่ได้นะ อ่า ก็เอาทั้งเจ็ดข้อเนี่ยนะคะ ลองมาประมวลกันดู แล้วก็ลองทำดู ทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่า เจ็ด เคล็ดลับที่จะทำให้ New Year's Resolution ปณิธานปีใหม่ของคุณสำเร็จนั้นมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งค่ะ ฝันให้ไกล ตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ไว้ก่อน ข้อที่สองแบ่งเป้าหมายอันใหญ่นั้นให้เป็นภารกิจเล็กๆ เพื่อที่จะค่อยๆทำแต่ละภารกิจให้สำเร็จลุล่วงไปเพื่อเป้าหมายใหญ่ได้ ข้อที่สาม ตอบตัวเองให้ได้ว่าทำไมจะต้องมีเป้าหมายแบบนั้น ทำไมจะต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงนั้นให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ข้อที่สี่ สร้างคำมั่นสัญญาว่าจะทำให้ได้โดยการเป่าประกาศออกไป ข้อที่ ห้า ให้รางวัลตัวเองในทุกภารกิจที่ทำสำเร็จแม้จะเป็นภารกิจเล็กๆน้อยๆก็ตาม ข้อที่ หก ค่ะ เรียนรู้จากอดีตที่ผิดพลาด และข้อที่ เจ็ด ทุกความสำเร็จไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเสมอไป เพียงแค่คุณทำได้สำเร็จ ก็โอเคแล้วนะคะ และนั่นก็คือ เจ็ด ข้อที่ไหมนำมาฝากทุกคนกัน เพื่อที่จะชวนให้ทุกคนทำ New Year's Resolutions ให้สำเร็จกันสักทีเถอะนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือฟังเค้าเอามาพูดใน episode นี้ค่ะ หวังว่าการฟังในวันนี้จะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นนะคะ ติดตามฟังเค้าเอามาพูดกันได้ ทุกๆช่องทางที่สามารถฟังได้อะ Spotify ได้ ใน YouTube ได้นะคะ Google Podcast ได้นะคะ แล้วก็ลองไปค้นหาฟังเค้าเอามาพูดกันดู เมื่อเจอแล้วนะคะ คลิกตอนที่คุณต้องการฟัง แล้วก็ลองฟังดูชอบ episode ไหนก็แชร์ต่อให้คนอื่นได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ เจอกันได้ใหม่นะคะใน episode หน้ากับฟังเค้าเอามาพูดแล้วก็ไผ่แก้วนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะ ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้ New Year's Resolution ของคุณทำได้สำเร็จกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตามเช็คกันเรื่อยๆ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
ฟังเค้าเอามาพูด เพราะการฟังจะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น